เราอยู่ที่ถนนมหานพหรืออะไรสักอย่างหน้าศาลาว่าการกรุงเทพครับ ด้านซ้ายมือคือท่าเรือผ่านฟ้าลีลาศนะครับ
มันไม่ขายไม่ได้ เดี๋ยวเขามาแต่เขาไม่ได้ขายแล้วมันไปตรงนู้นแล้ว
แล้วก็ย่านสามแพร่งนะครับ ถนนมหานพนะครับ โอเคเราเดินเล่นกันไป
เพราะอะไรเพราะไอ
Next next let's go
บางทีสกปรกก็ไม่หรอก กินน้ำน้อยอย่างแล้วเครื่องมันไม่มีแรงนะ
90 บาทเองอ่ะวันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ
มันไม่มีแรงถ้ามีแรงมันจะฉี่ออกมาแรง
อ๋อมี บาท
ทีนี้มันต้องกินยาแล้วก็ต้องระวังไปไม่นั้นก็ต้องใส่
เดี๋ยวเรามาอุดหนุนลอตเตอรี่กันก่อนนะครับ
มีอยู่สองอย่าง
ขอแอบดูนิดนึงครับ นี่90หมดเลย
ครับครับฝั่งนี้90หมดเลย
เย้48 39 6 6 4 3 1 3 9 3 9 6 8 3 9เอาเลขอะไรอาจารย์
แล้วเจ็กเป็นนานยังอ่ะ
นี่นะ กว่าจะหายนี่เดือนกว่า
จนไม่มีเชื้อเลยใช่ไหม
เออ
เดือนกว่า อย่าปล่อยนะกินน้ำเยอะ
ใบละ 90 ให้มันตามกฎหมาย
เออ
ๆกินน้ำเยอะๆน้ำเปล่ากินเยอะ
ถูกต้อง
ดีที่สุด
ๆเขาเน้นให้กินน้ำเปล่า แล้วถ้ากินน้ำอุ่นได้ยิ่งดี
น้ำอุ่นดีที่
ถ้าถูกแน่นอน4 ล้านบาท
น้ำอุ่นนี่มันไปรักษาระบบ ภายในร่างกาย
ผมซื้อทุกงวดอ่ะเดี๋ยวผมดูก่อนว่าจะเอาเลขอะไร
นะ ไม่ให้ทำงานหนัก
เออ
ใช่ปะ
8 3 9
น้ำอุ่นดีที่สุด
โอ้กินน้ำเย็นเยอะๆนะไม่ดีนะเพราะอะไรรู้ป่ะ
8 3 9 น้องผมเสียชีวิต
พอนอนจะฉี่บ่อยไตทำงานหนัก
น้องผมเสียชีวิต
แต่ถ้ากินน้ำอุ่นนะเยอะนะ มันถึงเช้าเลยค่อยฉี่ได้ก็แปลกนะ
น้องผมเสียชีวิต
ไม่ใช่แปลกน้ำอุ่นมันเป็น ช่วยตัวยาอยู่ทำให้
เออ
ไอ้ ส่วนทำงานมันสบายไง
เออมันไม่ต้องทำงานหนัก
แต่นี่ไม่เกี่ยวถึงไตนะ เพราะไตนี่มันธรรมดากินน้ำ
คุณอามี66ไหมจ๊ะ
66ครับมีครับอยู่นี่ฮะ
อ๋อ
เดี๋ยวจะ67
อ้าว
หมดแล้ว 66 66 หมดแล้ว
คุณอา ทำไมคุณอาใจร้ายกับผมอย่างนี้67
<laughs> มีแต่หวยชุด66
หวยชิดมันแพงกว่าใช่ปะ
แพงกว่า
10 บาท
อ่า
เดี๋ยวนะผมเอานี้ ก็68
ครับ
ก็เป็นเลขตอง44ก็เหลือ4ใบใบเดียวเองใช่ปะคุณอา
ใช่ใช่แล้วไปเดียว
500 2ตัว ใช่มันจะได้2,000จริงๆผมเก่งมาคือ66มันเพิ่งออกอะไรไปนะคุณอา22ใช่ปะ21
35
อ๋อมันออก35โอเค 35
ออก22ครับ
แหมเด้งกันซื้อกันแล้วเว้ย
อ๋อ
ครับ
ตื่นเต้นดีครับ
ครับ
อันนี้ครับ
ออก35แล้วก็22งวดล่าสุดมันคือ35